สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูอีกสาขาหนึ่งเมื่อกี้เราไปกันที่โรบินสันใช่ไหมโรบินสันจะเป็นโรบินสันอยุธยาอันนั้นเขาจะเป็นของ Power Buy by Advice นะครับจะเป็นสาขาเล็กส่วนใครที่แบบว่าอยากจะมาสาขาใหญ่ของเยอะๆมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสาขานี้เป็นยังไงฝนตกมากตกทั้งวันเลยช่วงนี้พายุเข้านะครับสาขาโคตรใหญ่3ห้อง4ห้องได้นะครับพามาดูกันก่อนชเวฟชเวฟแล้วก็เป็นสาขาที่คนมาเดินทั้งวันใช้คำว่ามาเดินทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับนี่เป็นสาขาใหญ่คล้ายๆอารมณ์แบบตอนที่ผมไปที่ชลบุรีนะครับแต่อันนี้จะอยู่ที่อยุธยานะครับผมอยากได้มาเราพามาดูกันดีกว่านี่ก็จะมีอุปกรณ์คอมอะไรต่างๆเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนนี่เลยภายในร้านนี้ภายในสาขานี้ใครอยู่แถวนี้นะครับสามแยกตลาดแกรนด์ของเยอะแยะเลยไมโครโฟนสายเสยอุปกรณ์ network นี่ที่เมื่อกี้มีคนถามใช่ไหมว่าไอตัว USB Wi-Fi เนี่ยที่นี่ก็มีของเยอะแยะเลย Total Link นี่ก็มีนะครับเนี่ย receive ตัวเล็กๆเยอะแยะเลยนะครับก็มาดูได้นะครับที่นี่ Advice ครับเนี่ยก็จะมีของหลายอย่างเลยนะครับมีพวกเมาส์อะไรต่างๆเมาส์ gaming เมาส์ทำงานนะครับนี่หรือเก้าอี้ gaming ก็มีที่นี่มีหลายอย่างนะครับพวกเก้าอี้ gaming ใครที่อยู่อยุธยาไม่ต้องน้อยใจคนกรุงเทพมีให้ลองนั่งเหมือนกันอันนี้สาขาใหญ่เลยครับก็จะมีของ Aerocool Nubwo Cooler Master นะครับนี่ Oker สีชมพูที่นี่ก็มีมาลองนั่งได้มาลอง test ได้นะครับมาผมพามาดูโซนโน้ตบุ๊กกันก่อนละกันนะครับตอนนี้โน้ตบุ๊กที่ถูกๆและได้มีของอันนี้ก็จะเป็นตัว HP เลยนะครับเป็นตัว AMD Ryzen 5 5600H การ์ดจอจะเป็นตัว RX 5500M แล้วก็ได้ RAM 8 GB นะครับซึ่งตอนนี้เขามีโปรหนึ่งครับเป็นโปรของ AMD นะครับเป็นโปร AMD Mega September นะครับใครที่ซื้อโน้ตบุ๊กจะมีของแถมนะครับเป็นของแถมที่เป็น rate ราคาโน้ตบุ๊ก 25,000 ถึง 35,000 จะได้รับเมาส์ Cooler Master 35,000 ถึง 45,000 จะได้ตัวเซ็ตเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ถ้า 45,000 บาทขึ้นไปเนี่ยได้รับในส่วนของตัวหูฟัง Cooler Master ที่เป็น 7.1 นะครับอย่างเช่นเครื่องนี้นี่เลย HP Victus มีของนะอันนี้คือที่ถ้าสมมติผมมาโชว์ที่นี่ก็คือมีของหมดเลยใครอยากได้นะครับสามแยกตลาดแกรนด์ 30,900 หรือสเปคการ์ดจอแรงไม่พอตัวนี้เลยครับเป็น Ryzen 5 5600H การ์ดจอ 3060 39,900 นะครับนี่หรืออาจจะเป็นตัวการ์ดจอเล็กลงมานิดนึงแต่เป็น NVIDIA ตัวนี้ก็จะได้เป็น GTX 1650 นะครับ Ryzen 5 5600H 29,900 นะครับจะได้พวกนี้นะครับที่อยู่ 25,000 ถึง 35,000 พวกนี้ก็คือแถมเมาส์ Cooler Master ด้วยนะครับส่วนโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กพวกโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานเลยนี่มี Victus อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะสเปคคล้ายๆกับตัว 5500M แต่ถ้าใครไม่ชอบการ์ดจอ AMD ชอบการ์ดจอ NVIDIA ก็เป็นตัวนี้แทนนะครับเพิ่มอีกประมาณ1,000นะครับก็ได้ 31,900 ซึ่งสำหรับคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กที่เป็นการ์ดจอ NVIDIA นะครับอันนี้เรียนและเล่นไปกับ NVIDIA แลกรับกระเป๋าสุดชิคนี่เขาจะมีเงื่อนไขตามนี้เลยนะครับจำกัดถึงแค่ 3 ตุลาเท่านั้นนะครับซื้อโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA RTX 30 Series นะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับกระเป๋าปลายคาดมูลค่า 590 บาท จะเป็นโปรของทาง NVIDIA นะครับ จะมีให้ทั้งส่วน 2 อันเลย ส่วนใครที่ซื้อโน้ตบุ๊ก AMD และใช้การ์ดจอ NVIDIA คุณจะได้ 2 อย่างเลยนะ คืออย่างเช่น Victus ตัวนี้ผมใช้คำพูดนี้เลยดีกว่าซื้อ Victus ตัวนี้ได้แถม 2 อย่าง ได้กระเป๋าของ NVIDIA และก็ได้ในส่วนของตัวที่เป็นเมาส์ของ Cooler Master นะครับเขาจะเป็นโปรร่วมกันอ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างโน้ตบุ๊ก Acer ครับ นี่ก็จะมีนะครับเป็นตัว i5 Gen 10 24,000 นะครับผม i5 ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เลย Ryzen 5 5600U การ์ด 3050 อันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก Swift X แต่ได้การ์ดจอโคตรแรงอะ31,900สำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากพกโน้ตบุ๊กตัวใหญ่นะครับ Swift X เบามาก ถือมือเดียวง่ายๆเลยอยู่ประมาณโลกลางๆนะครับโลกลางๆเครื่องนี้แล้วก็ตัวนี้ 5,500U การ์ดจอ 1650 ก็จะ step ถูกลงมาลดลงมาในส่วนของการ์ดจอ 28,900 ฝั่งนี้ก็จะมีตัว Travel Mage อันนี้ก็จะเป็นตัว Gen 11 35,400 นี่ i5 i5 อะไรต่างๆ เยอะแยะมากนะครับ นี่ส่วน Lenovo ครับ IdeaPad 3 22,900 นี่ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ Yoga Slim 7 เนี่ยอย่างตัวนี้ก็เป็น Ryzen 7 5800H 33,900 ก็จะเข้าร่วมกับโปรตัว AMD Mega September นะครับ ก็ได้เมาส์ของ Cooler Master ด้วย แล้วก็นี่เลยเป็นตัว ThinkPad 2700 นะครับ Ryzen 5 5500U สำหรับใครหา ASUS อยู่นะครับ เป็นตัวพวก TUF ที่นี่จะมีจอ 17 นิ้วนี่ A17 ตัวนี้เป็น A17 นะครับผม 33,900 SSD 512 GB RAM 8 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ TUF Gaming F15 ตัวนี้จะเป็น i5 Gen 11 การ์ดจอ 3050 นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าซื้อไปก็จะได้ลุ้นรับของแถมกระเป๋าคาดนะครับลายพิกเซลไปสามารถปรับแต่งไฟได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็น TUF F15 i5 Gen 10 การ์ดจอ 1650 26,900 อันนี้ราคาย่อมเยาหน่อยสำหรับใครที่หาโน้ตบุ๊กเล่นเกมทำงานตัว TUF ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกโน้ตบุ๊กของ HP แล้วก็ MSI นะครับ อย่างเช่นตระกูล Pavilion ปกติ ที่เป็น Ryzen 5 5500U 24,900 เนี่ย ที่หลาย ๆ คนจะชอบถามผมว่าทำไมโน้ตบุ๊กบางตัวถูกกว่า สเปคดีกว่า บางตัวแพงกว่านะครับ ผมให้ดูนิดนึง ตัวนี้ Ryzen 7 5700U RAM 16 GB นะครับ การ์ดจอ on CPU ส่วนเครื่องนี้นะครับ Ryzen 5 5500U RAM 16 GB การ์ดจอ on CPU SSD 512 เท่ากัน เครื่องนี้หน้าจอ 15.6 เครื่องนี้หน้าจอ 15.6 เครื่องนี้ Ryzen 7 เครื่องนี้ Ryzen 5 แต่ราคาเครื่องนี้แพงกว่าเพราะเครื่องมันบางและเบากว่า มันมีสเปคหลายอย่างนะครับ ส่วนตัวนี้เครื่องเขาหนักกว่าและใหญ่กว่า body คนละแบบ ราคาเท่ากันแต่ว่าเครื่องนี้ได้สเปคแรงกว่า ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าจะเอาแบบไหน อยากได้สเปคแรงหรืออยากได้ดีไซน์ดีนะครับ อยู่ที่งบ ส่วนมันจะมีโปรผ่อน 0% 10 เดือน ใครอยากซื้อ ใครอยากผ่อนสามารถมาผ่อนมาซื้อที่นี่ได้นะครับ อ๋อ แล้วมีคอมเซ็ตอันนี้ผมมีโปรเซ็ตให้แค่เครื่องเดียว นี่นะครับ ตอนนี้มัน 64,000เขาจะจัดโปรพิเศษ มีแค่เครื่องเดียวเท่านั้น ตัวนี้นะครับจะเป็น Ryzen 5 5600X Mainboard B550 นะครับ RAM 16 GB bus 3002 SSD 500 GB การ์ดจอ 6700 XT Power Supply 700 วัตต์ เคส MSI MPG นะครับ ตัวนี้เครื่องนี้ 64,900 ถ้าคุณเข้ามาได้ราคานี้ แต่ถ้าบอกว่าดูมาจากในไลน์นี้นะครับ หรือเข้ามาแล้วบอกว่ามาจากผม เหลือ 55,900 เครื่องนี้นะครับ มีเครื่องเดียว เหลือเครื่องเดียวแล้วนี่หน้าตาเครื่องนี้เลย ก็ได้การ์ดจอแรงเลย 6700 XT สำหรับใครอยากจะประกอบทั้งเครื่องนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะประกอบคอมเองตรงนี้มีโซน DIY มา อันนี้ก็เป็นโซนการ์ดจอ ใครที่หาการ์ดจอแยกนะครับ 3060 3060 Ti 2060 มีหมดเลย การ์ดจอตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์ DIY พัดลม อ่ะ ฝั่งโซนนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่อเสริมชเวฟมาเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่นิดนึงดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากพี่ถือหน่อยครับ
จ้ะ
ตอนนี้คอม DIY ประกอบมีโปรอะไรพิเศษไหมครับพี่
ตอนนี้มีเป็นโปรผ่อน
เป็นโปรผ่อน
จ้ะโปรผ่อน
กี่เดือนครับ
ถ้างบประมาณ 20,000 ขึ้นไปนะครับเป็นโปรกรุงไทยผ่อน 6 เดือน
ผ่อน6 เดือนครับ
0% จ้ะแล้วก็ 30,000 ขึ้นไป
โอเค
นะครับก็จะเป็น 10 เดือน 0% จ้ะ
0% 10 เดือนสำหรับงบ 30,000 ขึ้น
จ้ะ
ส่วนงบ 20,000 ขึ้นจะได้ 6 เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับที่เราประกอบ
ใช่จ้ะ
แล้วก็จะมีพวกโปรร่วมพวกนี้นะครับ อย่างของฝั่ง AMD พวกนี้ก็จะมีซื้อ Ryzen 7 ได้แถมไอเทมเกม Warframe นะครับ Warframe G Series หรือซื้อ CPU Ryzen กับการ์ดจอทุกรุ่นที่กำหนดนะครับ ได้เกม Far Cry 6 แล้วก็ Resident Evil วันนี้ก็จะมีโปรต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งวันนี้ผมลองถามของพี่เขาแล้วที่ร้านมี
จ้ะ
CPU ตัว Ryzen 7 ด้วยใช่ไหมที่หายาก
มีครับผม
เป็นรหัส
57
5700G ของแรมาอยู่ที่นี่ครับ
แร
มี 2 กล่องทั้ง 2 แบบเลย มันจะมีกล่องบล็อก Next กับกล่องที่เป็นตัวธรรมดานะครับ ที่นี่มีของเลยใครกำลังหาอยู่นี่ครับ 5700G ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
14,400
14,400 แต่ถ้าใครไม่สนใจกล่องตัว Next ตัวนี้ 14,000 ถูกลงมาอีก 400 บาท ซึ่งวันนี้ผมมีประกอบเซตเอาไว้หมดนี่เลยครับ แต่ละชิ้นยังไงราคายังไงบ้างครับพี่
ก็จะมีนะครับก็จะเป็น CPU
อ่ะ CPU 14,000 บอกเลย Ryzen 7 ใครอยากได้ Ryzen 7 ไม่ถึง 30,000
14,000 บาทถ้วนนะครับ
14,000 ตัวนี้
จ้ะเมนบอร์ดเป็น MSI นะครับจ้ะมอต้านะครับผมตัวนี้ 4,390 ครับผม
4,390 ตัวนี้มีเหตุผลว่าทำไมเลือก พี่เขาบอกว่าเขาแนะนำแล้วก็recommend เลยสำหรับตัวที่เป็น CPU รหัส G เนื่องจากว่าเป็นเมนบอร์ดที่มี Display Port ใครจะเอาไปต่อพวกจอ 144 Hz ขึ้นไปเนี่ย ตัวนี้คือรองรับนะครับ โอเค 4,000 กว่าบาท แล้วก็
ครับ
SSD ครับ
SSD นะครับ SSD เป็น SSD ของ500 GB WD Blue นะครับ
ครับ
NVMe M2 2,090 บาท
2,090 บาทสำหรับตัวนี้ครับ แล้วก็
เป็น
แรมก็ได้ครับ
RAM นะครับ RAM DDR4 นะครับ บัส 3,600 แรงจี๊ดเลยนะครับ16 GB 8x2 นะครับตัวนี้สวยด้วยฟุ้งฟิ้งมีไฟตัวนี้ 3,970 บาทครับ
3,970 บาท ผมบอกก่อนนิดนึงทำไมถึงต้องเอาแรมตั้ง 3,900 แรมตัว 3,500 3,400 ก็มี เซตวันนี้ที่เราประกอบมันเป็น CPU รหัส G เราต้องใช้แรมที่ bus สูงนิดนึง อย่างอันเนี้ยผมก็จะ weight แล้ว ถ้าสมมติคุณไม่ซีเรียสเรื่องกล่องประหยัด 400 เอา 400 บาทมาลงแรมแทน คุณก็จะได้แรมแรง พอแรมแรงขึ้นปุ๊บ การ์ดจอคุณแรงขึ้นด้วยสำหรับ CPU รหัส G นะครับ อ่ะต่อมา power supply ครับ
Power Supply เป็นของ Cooler Master นะครับ ตัวนี้เป็น 80 Plus Bronze นะครับ
ครับ
ราคา 1,890 บาทจ้ะ
1,890 แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเคสครับ นี่ หน้าตาน่ารักผมแอบมาเห็นเจอที่นี่มี
1,590 บาท
1,590 หมดนี่กี่บาทครับ ฝากพี่ยิงเช็คราคา
ทั้งหมดนี้นะครับก็รวมเป็นราคา 27,930 บาท
โอเค 27,930 28,000อ่ะผมตีไปเลย 28,000 บาทนะครับ มีทอนได้ Ryzen 7 การ์ดจอไม่ต้องมีการ์ด on CPU นะครับ ส่วนใครบอกว่าอยากจะซื้อการ์ดเพิ่ม เดี๋ยวผมมาเช็คราคาให้ เมื่อกี้มีคนถาม 2060 ตัวนี้
ราคาดีนะครับตัวนี้
เท่าไหร่
29,900 นะครับ
เฮ้ย 29,000สำหรับ 2060 นะครับ อ่ะ 3060 Ti บ้างตัวนี้
จาก 3060 Ti
33,900 สำหรับตัวนี้นะครับ
33,900
ใครที่สนใจอยู่ ก็มีของมาให้ 6,600 XT อ่ะ เท่าไหร่ครับตัวนี้
6,600 XT นะครับ
24,900 ไม่ต้องต่อคิวนะครับตัวนี้ โอเคประมาณนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
มาเดี๋ยวเราเดินมาดูของตัวอื่นกันบ้างนะครับ
จ้ะ
มีอะไรอีกหลาย ๆ คนถาม นี่เลยพวกชุดน้ำ heatsink ที่นี่มีหมดเลย ผมบอกเลยสาขาใหญ่นะ อยู่ตรงสามแยกตลาดแกรนด์นะครับ ใครที่แบบอยากจะมาดูของที่นี่ของเยอะไม่ต้องไปห้างไม่ต้องเข้าเมือง CPU มีหมด i7 Gen 11 Pentium i9 i3 ตัวนี้ i3 บอกเลยว่าขายดี แล้วก็ i5 ก็มี AMD เยอะแยะครับ Ryzen 3 Ryzen 7 Ryzen 9 ก็มีที่เมื่อกี้มีคนถาม Ryzen 9 มีของไหมนะครับ สาขานี้มี Ryzen 9 ครับ ฮาร์ดดิสก์มีหมด แรมมีหมด ส่วนเคส Power Supply ก็ตามนี้นะครับ ก็ถือว่าที่นี่มีของครบนะครับ มีของครบ แต่ผมขอย้ำนิดนึงนะ มันมีโปรอยู่สำหรับใครที่จะมาซื้อต่างๆ พวกนี้ลองดูดีๆ อย่างเช่นถ้าซื้อ AMD มันก็จะมีโปรพวกแลก CPU ได้เกม ซื้อ CPU บวกการ์ดจอ AMD ได้เกม 2 เกมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กอย่างที่บอกมีโปร AMD Mega September ใครซื้อโน้ตบุ๊ก AMD ตั้งแต่ 25,000 ถึง 35,000 ได้แถมเมาส์ Cooler Master นะครับ แล้วก็ 35,000 ถึง 45,000 ได้แถมตัวเซ็ต combo เมาส์คีย์บอร์ด แล้วก็ในส่วนของ 45,000 ขึ้นไปเนี่ย จะได้หูฟังนะครับผม แล้วก็โปรของทาง NVIDIA จะมีกระเป๋าตัวนี้ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้ผมอยากให้ทุกคนร่วมสนุกกันนะครับ เป็นกระเป๋าคาดเอวที่มันมีจอ ซึ่งจอพิกเซลตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ปรับแต่งแสงไฟได้ จะให้มันโชว์เป็นอะไร ให้โชว์เป็นชื่อเราโชว์อะไรก็ได้นะครับ มูลค่า 2,599 บาท นี่โปรของ NVIDIA แล้วก็ที่นี่เจ๋งอย่างหนึ่งมีรับซ่อมคอมนะครับ เป็น Advice 3D นะครับ Advice 3D มาสั่งมารับแล้วก็ยกกลับบ้านได้นะครับ แต่ที่นี่เขาจะมีจุด service นิดนึง ก็คือรับส่งของถึงบ้านได้ ถ้าสมมุติใครมีคอมมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยแค่100 บาทไม่ต้องออกบ้านเลย เดี๋ยวผมพาไปดูโซนตรงนู้นดีกว่ามา ตรงนี้ครับเขาจะมีโซนรับซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ คอมใครมีปัญหาอยากจะยกมาเองมาคุยกับช่างมาที่นี่ได้ หรือว่าถ้าไม่สะดวกเขาสามารถโทรมาคุยนะครับ แล้วก็ไปรับคอมถึงบ้านมาซ่อมให้ที่นี่ซ่อมเสร็จกลับไปส่งถึงบ้าน แค่100เดียว ให้ดูมีราคาค่าบริการแปะชัดเจนครับโน้ตบุ๊กตรวจเช็คอาการฟรีนะครับ ถ้ามีซ่อมไม่รวมค่าอะไหล่นะครับ100ถึง500 ถ้าซ่อมระบบไฟราคาเท่าไหร่เปลี่ยนชิปปรินเตอร์ก็มีนะครับผมนี่ซ่อมคอม1-500 บาทเอง ใครที่แบบคอมเปิดไม่ติดอยากจะเช็คอาการนู่นนี่นะครับ มีราคาบอกไว้หมดเลย อันนี้ผมแอบชอบอย่างหนึ่งตรงที่เขามีเรื่องของ service ด้วยไม่ใช่ขายแค่เครื่องใหม่ ใครมีคอมเก่าอยากจะยกมาอัปเกรด ยกมาอัปเกรดได้ ใครมีคอมที่เปิดไม่ติดก็มาที่นี่ได้ เขามีบริการหรือว่าถ้าไม่สะดวกมา ก็โทรมาหรือว่าทักมาเขามีบริการรับส่ง100เดียวนะครับเอาว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับสาขานี้ใครอยากได้อะไรมาลองเดินดูนะครับ อยู่ 3 แยกตลาดแกรนด์สาขาอยุธยาชอบไหมผมพามาเปิดสาขาตามต่างจังหวัด รอบหน้าถ้าสมมติต่างจังหวัดมีสาขาไหนๆมาเดี๋ยวผมพาไปไลฟ์พาไปชมกันนะครับผมก็รอบนี้ประมาณนี้ครั้งหน้านะครับจะมีสาขาไหนอีกรอติดตามชมส่วนใครดู live stream นี้อย่าลืมกดแชร์ลุ้นรับกระเป๋า NVIDIA ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ